ตำนานพระพุทธรูปเนื้อนิ่มประดุจมีชีวิต หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ ณ จังหวัดสมุทรปราการ ตามตำนานเล่าสืบกันมาว่ามีพระพุทธรูปสามองค์เป็นพี่น้องกัน ได้แสดงอภินิหารลอยตามน้ำมา ผ่านย่านชุมชนหลายแห่งคนในท้องถิ่นจำนวนมากช่วยกันอัญเชิญขึ้นฝั่ง แต่ก็ไม่สามารถอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนฝั่งได้ ภายหลังพระพุทธรูปทั้งสามองค์ได้แยกย้ายกันไปประดิษฐานในที่ต่างๆ องค์หนึ่งได้รับการอาราธนาขึ้นประดิษฐานที่วัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นองค์ที่อีกองค์หนึ่งถูกอาราธนาขึ้นประดิษฐานที่วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นองค์กลาง สำหรับองค์หลวงพ่อโตนี้ได้ลอยเข้ามาในคลองสำโรงชาวบ้านได้อาราธนาท่านขึ้นที่ปากคลองสำโรง แต่ไม่สำเร็จจึงช่วยกันต่อแพชะลอไว้แล้วอธิษฐานว่าหากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใด ก็ขอจงได้แสดงอภินิหารให้แพที่ลอยมาจงหยุดณที่นั้นเถิด เมื่อพลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดบางพลีใหญ่ใน แพที่ผูกชะลอองค์ท่านหยุดนิ่ง ชาวบ้านจึงอาราธนาขึ้นเป็นองค์น้อง ความน่าอัศจรรย์ใจได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมในปี 2520 หลวงพ่อโต ได้แสดงปาฏิหาริย์กล่าวคือองค์พระซึ่งเป็นทองสำริดกลับนิ่งด่างเช่นเนื้อคนประดุจมีชีวิต จนหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับพากันลงข่าวที่น่าอัศจรรย์ใจนี้ และมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศพากันมาชมบารมี ต่อมาในปีพ.ศ. 2522 ก็ได้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้อีกครั้ง